อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะเหมาะสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งสมัครเข้ามาทำงานในเว็บ Vista Create ซึ่งเราต้องรอเว็บส่งอีเมลการอนุมัติประมาณ หนึ่ง สัปดาห์ ช่วงเวลา หนึ่ง สัปดาห์นี้เพื่อไม่ให้เสียเวลาเนาะอยากให้ทุกคนเข้ามาลองออกแบบเข้ามาลองใช้เครื่องมือในเว็บดูก่อน อ่าเริ่มจากเราก็เข้ามาที่เว็บ Vista Create ที่เราสมัคร Account ไว้นะอ่ะแล้วก็มามาหน้า Home นะครับ หน้าหลักของเว็บอ่ะจากนั้นเราก็เลือกดูว่าอยากจะออกแบบใน format ไหนอ่ะแล้วก็เลือกดูอ่ะอันนี้เราขอเลือกเป็นทำใน format ที่ชื่อว่า Facebook Post เมื่อเราคลิกตรง Facebook Ad มาแล้วมันก็จะเข้ามาที่หน้าสำหรับการออกแบบนะครับอ่ะสังเกตที่เครื่องมือฝั่งซ้าย มันก็จะมีหัวข้อต่างๆ เราก็ลองเลือกดูอ่ะตรง photo แล้วก็พิมพ์อันนี้เป็นพิมพ์ keyword ต่างๆนี่เราพิมพ์คำว่า love อ่ะแล้วก็เลือกสมมติว่าเลือกรูปนี้ชุบก็ปรับขยายฟึบปรับขยายจัดวางมันจะมันก็จะมีเส้นชมพูไว้คอยจัดไปให้นะครับอ่ะเรามาลองเลือกดูเออ object อ่ะ object ก็จะมีหัวข้อต่างๆ ให้เราเลือกใช้ดูนะครับอืมว่าเลือกใช้นี้ใช้สี่เหลี่ยมแล้วกันฟึบอืมสี่เหลี่ยม แล้วก็มาสังเกตเครื่องมือด้านบน มีปรับสี ปรับสีได้ มีสีชมพูกับสีชมพูชมพู แล้วก็อันนี้อะไร ปรับความ ความเข้มความจาง แล้วก็ด้านด้านข้างก็จะเป็นเครื่องมือในการอันนี้ layer เอาไว้ด้านหลัง เอาไว้ด้านหน้า อันนี้อะไรจัดกึ่งกลาง ซุบซุบอ่ะโอเค อันนี้ตัวไว้ล็อก unlock แล้วก็จะเลือกไม่ได้ แล้วก็ปลดล็อกฟึบอ่ะตัวนี้ก็เอาไว้ copy อีกชิ้นหนึ่ง แล้วก็มาปรับขยายอ่ะมาดูที่เออดู text แล้วกัน text นะเป็นข้อความเนาะแล้วก็กด add text นะแล้วก็พิมพ์พิมพ์คำว่า hello ฟึบอ่ะมีมีข้างมืออ่ะสังเกตตรงมุมด้านบน ฟอนต์ก็จะให้เราปรับเปลี่ยนสไตล์ฟอนต์ได้อ่ะเลือกฟอนต์ตรงนี้แล้วกันชุบอ่ะก็จะเปลี่ยนแบบนี้ มีอะไรบ้างเปลี่ยนขนาด เป็นขนาดตรงนี้เป็นเก้าสิบไม่ต่ำอ่ะเป็นสองร้อยสี่สิบเห็นไหมฟึบสี จากสีดำเป็นสี สีส้มอ่ะเห็นไหมสีส้มฟึบก็ไม่อีกอันนี้ปรับตัวใหญ่ตัวเล็กฟึบนี่แบบกึ่งกลางชิดซ้ายกึ่งกลางขวาเออนี่เข้าไป space พื้นที่ระหว่างอักษรมันก็จะห่างกันขึ้นนะถ้าถ้ามันห่างไปก็ปรับให้มันชิดกัน letter spacing เอฟเฟกต์เป็นเอฟเฟกต์นะเอฟเฟกต์มีอะไรบ้างเส้นขอบ มีเงาด้านหลังมีเป็นกล่อง มีเป็นโค้ง มีโค้งมีโค้งขึ้น งอขึ้นนี้งอลงอ่ะ จากนั้นขอตรงๆดีกว่า แบบธรรมดาฟึบ อ่ะ แล้วเราก็มาลองมาลองจัดวางดู ขอเปลี่ยน อ่ะ มาลองจัดวางให้มันดูสวยงามครับ จัดวางให้มันดูสวยงามอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับเครื่องมือการใช้งานก็ มีประมาณนี้ก็เนาะก็ทุกคนสามารถเข้ามาลองเล่นเล่นเข้ามาลองใช้ดูก็ถือว่าเครื่องมือ ไม่ยากไม่ซับซ้อนมากมายเนาะ เมื่อเรามาลองเล่นลองใช้เครื่องมือในการออกแบบจนคล่องแล้วอะ เมื่อทางเว็บส่งอีเมลการอนุมัติเป็น contributor แล้ว และเราก็เข้าไปทำงานจริงๆเราก็จะ ทำงานออกแบบได้เร็วมากขึ้น แต่อย่าลืมว่า ถ้าเราจะ ออกแบบเพื่อส่งงานขายจริงๆอ่ะเราต้องเข้ามาที่ My Project เนาะแล้วก็ไปเลือกที่ Design Brief จากนั้นก็เลือก Brief หรือหัวข้องานที่จะทำ จากนั้นก็ กดที่คำว่า Start Designing อ่ะแล้วมันก็จะให้เราเลือก format จากตรงนี้เท่านั้น สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกๆคนนะครับ บ๊ายบาย